ก็ขอเจริญพรนะคุณญาติคุณโยมอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อันนี้ก็คือปีใหม่แล้วนะ ที่สัญญาไว้ว่าจะให้ดูนะ สิ่งที่สร้างขึ้นนะ ที่ต้องใช้เวลานะ แล้วก็เป็นการทดลองนะ ลูกหลานทั้งหลาย อันนี้ก็คือว่าเราสร้างขึ้นมาคือเป็นเต่านะ มันเป็นเต่านะ แล้วก็เล็กที่สุดนะ หรือว่าอาจจะมีที่ไหนที่ว่าทำเล็กที่สุดนะ แต่ก็ต้องดูอีกอย่างหนึ่งนะ ด้วยความที่ว่าปราณีต แล้วก็ละเอียดนะ อาจจะมีคนทำเล็กกว่านี้ก็ได้นะ แต่อันนี้ก็คือว่าเป็นเต่านะ เห็นไหมว่ามีคลื่น แล้วก็สี อันนี้ทดลองก็ยังไม่เต็มร้อยนะ ยังไม่เต็มร้อย นี่เป็นเต่านะ อันนี้ดู อันนี้หัวแม่มือนะ หัวแม่มือ ไม่สะอาด เพราะว่ากำลังทำงานอยู่ อันนี้ก็ให้ดูนะ อันนี้คือว่าเราทำสิ่งที่ย่อ สิ่งที่ใหญ่นะ แล้วก็ให้ลงมาเล็กนะ เล็กแล้วก็ ถ้าเราจะบอกว่าให้มันเหมือนนะ เหมือนของจริงเลยนะ อันนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะ มองเพียงว่ามันคือคล้ายนะ ทำให้มันคล้ายที่สุดนะ คล้ายเต่านะ คล้ายเต่าที่สุด แต่ว่าความว่าคล้ายเต่านะ คล้ายเต่าที่สุด นี้ก็คือว่ามันเป็นเต่าที่ว่ามันไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้นะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นต้องทำใจไว้ด้วย เพราะว่าเต่านี้ก็คือว่ามันอยู่ในโลกของจินตนาการนะ เราสร้างขึ้นมานี้มันอยู่ในโลกของจินตนาการ อันนี้ก็คือเต่าหดขานะ จะเห็นหางเต่านะ เห็นขาเต่าที่หดอยู่นะ แล้วก็อันนี้ก็คือความเป็นธรรมชาติ เมื่อมันอยู่ในน้ำ มีไคล มีอะไร สีของเต่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ยังคือว่ายังไม่ดีนักนะ ยังไม่ถึง 100% นะ อันนี้ก็ข้างหน้านะ ขาเต่าก็หดอยู่นะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย นี่ อันนี้เป็นเต่านะ เต่าที่เล็กที่สุด แล้วก็ใช้เวลาทำมานะ เป็นเวลาที่ว่าทดลองนะ การทดลองนั้นก็คือว่านานนะ ดูครีบนะ ดูครีบ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ทำแรงไม่ได้นะ ต้องทำค่อยๆนะเขาเรียกว่าค่อยๆทำ แล้วสิ่งที่ว่าอาตมาภาพบอกว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่ว่าปฏิบัตินะ แล้วก็จินตนาการนะ สิ่งเหล่านี้ออกมา ด้วยความละเอียดอ่อนนะ จินตนาการ ออกมาให้มันละเอียดอ่อน แล้วก็ให้ มันมีความ คล้ายนะจะบอกว่าเหมือนไม่ได้นะ ถ้าเหมือนก็คือว่ามันคือเต่าที่ว่าอยู่ในโลกของจินตนาการนะ ที่ว่าสร้างมันขึ้นมานะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ใช้เวลานะ ใช้เวลาในการสร้าง ในความปราณีตเห็นไหมว่า เป็นลูกคลื่นนะลูกคลื่นนะกระดองเต่านี่มีลูกคลื่นนะ มีลูกคลื่น นะมันมีลูกคลื่นอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือว่า ใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็ใช้เวลาแล้วก็ทดลองไม่ว่าจะเป็นสี สันนะ ที่เกิดจากไม้นะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ที่เราทำนะ คนก็บอกว่าบอกนู่นบอกนี่บอกนั่นคนมันถนัดไม่เหมือนกันนะแล้วก็อันนี้มีส่วน กับการที่ว่าเราปฏิบัติไปด้วยนะ นั่งทำความเพียรนั่งทำสมาธินั่งไปนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย นั่งไปแล้วก็ เรา หลังจากที่ออกจากสมาธิมานะ เราก็อยู่ในการเพ่งนะ เพ่งก็สิ่งเหล่านี้สิ่งที่ว่ามันเล็กที่สุดที่เราทำนี้นะเพ่ง เมื่อมีการเพ่งเราใช้ เครื่องไม้เครื่องมือมันก็เล็กนิดเดียวนะ แล้วก็ตาเราก็ไม่ดีนะนี่ใส่แว่นนะ ถอดแว่นออกนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่กับการเพ่ง การเพ่งจึงเป็นอะไรที่ว่า ดีที่สุดนะจิต สมาธินะ ตั้งจิตให้มั่นแล้วก็เป็นสมาธินะอยู่กับการงานสิ่งที่ว่าเล็กจดจ่อนะ อยู่อย่างนี้มันทำให้จิตใจของเรานั้นสงบนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เมื่อเราทำสมาธิออกจากสมาธิมาแล้วก็ ไปทำงานนะ หรือว่าการเดินจงกรมก็เหมือนกันนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายการเดินจงกรมนี้ก็คือว่ากำหนดรู้นะ กำหนดรู้ กำหนดลมหายใจเช่นกัน นะ กำหนดรู้แล้วเราก็เดินไปนะเดินไปแต่ทีนี้ว่า อยู่ในวัดมีงานนะมีงาน เราก็ต้องทำงานด้วยเพราะฉะนั้นเดินจงกรมนี้ก็คือ ไม่มากนักนะเอาเวลาไปทำงาน กำหนดอยู่กับความเคลื่อนไหวนะ เวลาที่ว่าเดินเวลาที่ทำเก็บใบไม้กวาดใบไม้จะทำอะไรก็แล้วแต่ เรามีเขาเรียกว่าสำรวมนะความสำรวมนั่นแหละคือ เขาเรียกว่าสตินะมีสติอยู่ทุกเมื่อนะ คนเราถ้าเกิดว่าเราทำงานนะ ใจเราหลุดลอยนะ หลุดลอยไปนะ เข็มก็ทิ่มมือนะเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำนี่ก็ทิ่มมือเพราะว่ามันเล็กเกินไปนะสิ่งที่ว่ามันเล็กเราทำได้ไหมเราทำได้นะลูกหลานทั้งหลายแต่เราต้องใช้สมาธินะ แล้วอันนี้ก็คือว่าเป็นการฝึกสมาธิด้วยแล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือว่า เป็นวิชาชีพนะ อันนี้เป็นวิชาชีพนะแต่นี้มันก็จะมีอยู่หลายแบบนะมันจะมีเต่าที่ว่าเอาขาออกมานะเอาขาออกมานะทั้งสองข้างนะขาหลังด้วยนะ อันนี้ก็จะมีความละเอียดอ่อนเช่นกันนะขาเต่านี้นะก็ทำให้มันคล้าย ที่สุดแล้วก็เล็กที่สุดแล้วก็มีคุณภาพที่สุด อันนี้เขาเรียกว่าเป็นศิลปาชีพนะ หรือว่าจะเรียกเป็นศิลปะมหามงคลก็ได้นะ เพราะว่ามันเล็กนะเราทำแล้วเราก็ใช้สมาธินะใช้สมาธิใจจะวอกแวกนะ คิดอื่น อย่างอื่นอย่างใดไม่ได้นะ อันนี้เป็นการช่วยการทำสมาธินะแล้วก็สิ่งที่ได้มาเป็น ศิลปาชีพนะเป็นศิลปะนะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายนี่ นะแล้วก็ ตอนนี้ทดลองแล้วนะแล้วก็ออกมาขนาดนี้ทีนี้ก็เป็นการพัฒนาด้วยความละเอียดอ่อนนะเป็นการพัฒนาด้วยความละเอียดอ่อนละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆนะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ เรายังไม่รู้ว่าเราจะได้เต่านะ ในลักษณะนี้นะแบบนี้นะกี่ตัวนะ แบบที่ว่ากำลังก้าวขาเดินนะกี่ตัวนะแล้วก็แบบที่ว่าหดหัวนี้เข้าไปนะกี่ตัวนะ คุณย่าคุณโยมทั้งหลาย อันนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีเต่านะ อย่างเดียวเท่านั้นนะ สิ่งที่ว่าเราเอามาทำและเป็นศิลปาชีพนะ เป็นศิลปะนะเป็นงานศิลป์งานฝีมือนะ ขณะที่ว่าเราทำนี้นะ แล้วก็ แกะไปนะเวลาที่ว่าเราจะต้องศึกษานะศึกษาเราก็หยิบเอาอย่างอื่นมานะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายคือท่องไปด้วยดูไปด้วยดูหนังสือไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะก็ดูหนังสือด้วยดู ศิลปะที่เราทำนี้ไปด้วยนะแต่ใจเราไม่ออกไปนู่นไม่ออกไปนี่ ไม่ไปในที่อโคจรในที่ที่ว่ามันเป็น ความรักความโลภความโกรธความหลงความเป็นกิเลสนะตรงนั้นมันก็จะค่อยๆเบาบางลงไปเพราะฉะนั้นแนะนำนะอยู่กับศิลปะวิชาการนะ แบบนี้ แล้วก็ยังนำไปสอนนะลูกๆหลานๆนะ ให้ ทำนะ เป็นสัมมาอาชีพได้นะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้เวลานะใช้เวลาอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะนาน นะ นานพอสมควรนานนะคือการทดลองนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายอันนี้ทำมาแล้วนะใช้เวลาทำเพียงแค่ไม่นานนะ ตัวนี้ไม่นาน ทำไม่กี่ชั่วโมงนะ แล้วก็ ด้วยความปราณีตที่เรา ทดสอบมาแล้วนะเพราะฉะนั้นจึงทำได้เร็วขึ้นนะ อันนี้นี่ ทำได้ เร็วนะเร็ว วันหนึ่งนี้ถ้าเกิดจะทำไอ้นี่อย่างเดียวก็คงจะได้หลายตัวนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย แต่มันยังมีหลายหลายอย่างนะมีมดมีแมงนะ แล้วก็ มีต่อ มีบึ้งมีแมลงมุมนะ สรรพสัตว์ที่ว่า มันตัวไม่โตนะมันตัวเล็กๆนะแล้วก็ เอามาทำ จากตัวที่เล็กสุดก็ดึงมันขึ้นมาให้มันโตหน่อยให้มันดูดีหน่อยนะให้มันดูเห็นได้ชัดเจนว่านี่คือลักษณะท่าทางไม่ว่าจะเป็นมดคันก็ดีนะ มดง่ามก็ดีนะไอ้มดตัวเล็กๆเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น ใครจะว่า เราเป็นแบบไหนนะเราอย่าไปสนใจเขานะอย่าไปสนใจเขาสนใจเรานะสนใจเราสิ่งที่เราทำนั้นเราคือเราได้แล้วก็ฝึกจากการทำสมาธิทำความเพียรด้วยนะทำความเพียรแล้วก็มาทำสิ่งที่เล็กที่สุดนะอันนี้ก็คือว่าเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะ ถ้าเรามีความละเอียดมีความนิ่งนะเท่าไหร่สิ่งที่ได้มานะก็จะมีความสมบูรณ์นะมากขึ้นเท่านั้นนะแล้วก็ สิ่งที่ว่ามันเป็นธรรมชาตินะเป็นสีก็ดีนะสีธรรมชาติเราก็สร้างมันขึ้นมานะทำมันขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้นะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายแล้วก็ ไปเจอ ลูกไม้ แล้วก็เมล็ดไม้นะผลไม้นี่แหละนะ เอาเมล็ดมันนะ เอามาดูนะพิจารณาดูว่ามันจะเป็นอะไรได้มันจะไปประกอบกับอะไรได้บ้างนะ เอามานะเอามาแล้วก็เอามาประกอบกันนะมันก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะ แล้วก็ อันนี้นะอาตมาภาพ บอกว่าอาตมาภาพเอามาจาก ไม้ชนิดหนึ่ง เป็นลูกไม้ชนิดหนึ่งนะ นี่ที่เอามาทำนี่ แต่ว่า จะไม่บอกว่าเป็น อะไรนะ เพราะว่าอันนี้ก็คือว่ากันไว้ก่อน เพราะว่าสังคมทุกวันนี้นะมันมีคนเอาไปทำเป็นลิขสิทธิ์บ้างทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะอันนี้ก็ยังไม่บอกณตอนนี้นะยังไม่บอก นะ อันนี้ก็คือว่าให้ดูนะ หรือว่าใครที่ว่า ไปเจอแล้วก็ทำได้ก็ลองทำดูนะ ลูกหลานทั้งหลายนี่ อันนี้ก็ เอามาให้ดูนะ เพราะว่าปีใหม่แล้ว ที่ว่า ต้องทำความเพียรทำสมาธินะทำอยู่แล้วก็อยู่กับการทดลองนะอยู่กับการทดลองณตรงนี้นะแล้วก็ ในห้องนี้นะคุณย่าคุณโยมทั้งหลาย เดี๋ยวจะให้ดูนะ มีที่นั่งที่อยู่แล้วก็ตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะรักทำความสะอาดนะข้างนอกนั้นสะอาดหมดเลยนะ แต่ว่าในห้องนี้ไม่สะอาดนะ ไม่สะอาดเพราะว่า มันจะมี แต่ลูกไม้ทั้งนั้นนะมีแต่สิ่งที่ว่าเก็บมาแล้วก็มาทดลองทั้งนั้นนะแล้วเราก็ไม่เอามันไปอยู่ไกลๆนะเนี่ยคุณย่าคุณโยมทั้งหลายมันก็รกอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เขาฝากมาให้มาแกะให้หน่อยทำให้หน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้ทำอ่ะ เพราะว่าเป็น ผิดแบบไปนะผิดแบบไป อันนี้ก็ต้องมาย่อให้เล็กนะแต่คงจะยังไม่ทำเพราะว่าเป็นหินนะ เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มีนะ อันนี้ก็คางหมูป่านะ คางหมูป่านะ อันนี้ก็คือจะอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดว่าไปจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็หายนะ เพราะว่าอันนี้คือ เก็บมาทั้งนั้นนะ อันนี้เป็นแมสที่ว่าใช้นะ ใช้แล้วก็เอามาเก็บไว้แบบนี้ เพราะเรายังต้องการเอาไปทำอย่างอื่นที่ว่าเป็นศิลปะได้นะเนี่ยคุณย่าคุณโยมทั้งหลายอันนี้ก็เห็นก็ประมาณนี้แหละนะ อันนี้ก็คือว่า มีประโยชน์นะ มีประโยชน์ทั้งการทำความเพียรนะ ไม่ว่าจะออกจากสมาธิแล้วแล้วก็มาทำนะมาทำ อยู่กับการที่ว่าเพ่งนะ เพ่งอยู่กับสิ่งที่ว่าเล็กที่สุดนะย่อมาลงมานะ ก็มีหลายอย่างนะ ออกแบบคิดเขียนนะเขียนมันก่อนนะเขียนมันเอาไว้นะให้มันอยู่ในโลกของจินตนาการแล้วเราก็ถอดมันออกมาจากโลกของจินตนาการนั่นแหละเอามาสู่สายตานะแต่ในโลกของจินตนาการนั้นนะ ก็คือว่ามันอาจจะเคลื่อนไหวได้ทำนู่นทำนี่ได้เพราะมันเป็นจินตนาการนะแต่ว่าเราเอาออกมาแล้วนะมาสัมผัสได้แต่มันก็ไม่สามารถที่ว่าจะขยับเขยื้อนไปไหนได้นะก็ ให้ดูก็ประมาณนี้นะ คุณย่าคุณโยมทั้งหลายนี่กันเตานะ สีที่ว่าเป็นธรรมชาติ เต่าที่ว่ามันอยู่ในบ่อในบึงนะ มันก็จะเป็นสีประมาณนี้แหละนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย อาตมาภาพก็ขอเป็นกำลังใจนะให้กับทุกคนทุกท่านนะ อาตมาภาพก็ขอเจริญพร